สวัสดีค่ะ ชื่อเป้นะคะ อายุ 23 ปีค่ะ วันนี้มาทำจมูกฟรีจากกิจกรรมเหตุผลดีแจกฟรีศัลยกรรมค่ะ คุณหมอปิงปองค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ ที่อยากทำเพราะว่าเวลาถ่ายรูปอะค่ะ ต้องหามุมมากเลยทำให้ไม่มีความมั่นใจค่ะ จึงอยากเสริมจมูกเพื่อเสริมความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจทำศัลยกรรมนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Lechome Clinic นะคะ ที่นี่เด่นเรื่องคางนะคะคุณหมอมือเบามากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการทำปากกระจับแล้วก็ศัลยกรรมด้านอื่นๆด้วยนะคะ